เปิดบ้าน โกโกสินทร์ตัวร้ายติดดินหลังเก็บผลผลิตจากสวนนั่งขายกลางตลาด เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับโกโกสินทร์ราชกรม ที่เมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวเพิ่งได้ควงแฟนสาวนอกวงการหลังคบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปี เข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างอลังการและล่าสุดโซเชียลต่างก็ชื่นชมในความสมถะและใช้ชีวิตพอเพียง เมื่อโกโกสินทร์ นั่งขายผลผลิตที่เก็บมาจากสวนของตัวเอง โดยเขานั้นได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูดขนุน และงานนี้หลายๆคนคงอยากเห็นไม่น้อยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดบ้านดาราดัง โกโกสินทร์ ตัวร้ายติดดินหลังเก็บผลผลิตจากสวนนั่งขายกลางตลาด ซึ่งต้องบอกเลยว่าได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ เพราะเห็นเพียงแค่ด้านนอกก็ใหญ่โตและน่าอยู่สุดๆ ในขณะที่โกโกสินทร์ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเป็นตัวอย่างที่ดีจนชาวเน็ตต่างชื่นชมกันทั้งประเทศเลยทีเดียว